ราคาถูกกว่าป้ายแดงเยอะเนี่ยวิ่งไม่ได้เป็นล้านโลทนถึกช่างซ่อมได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วฮะ
บอยออโต้กรุ๊ป
วันนี้นะบอยเอาอันติสมาให้ทั้งหมด แปด คันนะนี่เพื่อนๆจะถามมาว่าพี่บอยครับข้อดีของอันติสมันมีอะไรบ้างข้อดีของอันติสเนี่ยมาบอกได้เลยครับว่าหนึ่งอย่างแรกราคาถูกกว่าป้ายแดงเยอะอย่างที่สองราคาถูกกว่าซีวิกเยอะอย่างที่สามรถเนี่ยวิ่งได้เป็นล้านโลเครื่องดีทนถึกอย่างที่สี่ครับอะไหล่หาง่ายไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ที่ไหนช่างซ่อมได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วฮะต่อให้พี่ไปพื้นที่ที่ไม่มีศูนย์บริการก็มีช่างซ่อมให้พี่ได้อย่างที่หกครับไม่จุกจิกเลยครับพี่ซื้อง่ายขายคล่องอันนี้คือข้อดีของอันติสมาดูกันครับว่าวันนี้เหลือผ่อนแค่เดือนละ แปดพัน บาทและราคามันตกถึงขนาดไหนลุยครับคันนี้ครับอันติสครับเป็นตัว หนึ่งจุดหก ตัว G นะตัวเนี้ยปี สิบเก้า นะครับเลขไมล์ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะคันนี้คิดดูสิเพื่อนๆเหลือราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทผ่อนต่อเดือนเดือนละ แปดพัน จริงๆบอต้องบอกว่าสีนี้เป็นสีที่ค่อนข้างโอเคนะเวลาที่คนใช้สีเนี้ยเขาเรียกว่าดูแลง่ายนะครับสีเนี้ยจะไม่เป็นหมากรุกเท่าไหร่ไม่เหมือนกับสีขาวหรือสีอื่นๆตัวรถนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมี แอล อี ดี มาให้นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะจ๊ะกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบใหม่มาให้เรียบร้อยแล้วแต่บอยชอบกระจังหน้าที่เป็นอย่างนี้มากเลยมันทำให้ดูรถบึกบึนมากขึ้นนะครับบอยขออนุญาตพามาดูห้องเครื่องห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย แล้วเพื่อนๆมาดูนี่เพื่อนดูนี่ฮะรถฝากระโปรงหน้าไม่มีขยับเลยนะเห็นไหมอันติสเนี่ยดูง่ายมากรถสวยๆเนี่ย หนึ่ง แอล ตัวนี้ชัดเจนเลยนี่ฮะดูหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีรอยถลอกเลยนะรูเนี่ยมันต้องกลมๆแบบนี้ถ้ารถมันชนมานะรูมันจะไม่เหมือนเดิมนะน้องแนะนำไว้แบบนี้เพื่อนๆดูนี่ไล่มาห้องเครื่องสวยๆชัดๆแบบนี้ที่ดูซีลเนี่ยฝาครอบเครื่องซีลสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็สติ๊กกงสติ๊กเกอร์มาอยู่ครบและซีลฝากระโปรงมันจะต้องสวยๆแบบนี้โอเคนะครับมาเรามาดูต่อเลยในส่วนของตัวล้อนะครับรัดล้อมาด้วยยาง Firestone แบบนี้นะครับออกจากน้องไปยังไม่ต้องไปเปลี่ยนนะใช้ได้อีกสองปีสามปีเลยกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินตัวนี้เป็น keyless ให้แบบนี้แล้วภายในนะครับจะเป็นในส่วนของตัวเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแบบนี้มี multifunction ตรงพวงมาลัยนะมีในส่วนของตัวแอร์ดิจิตอลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลพี่ดูภายในสะอาดมากคือจริงๆในราคาเท่านี้ผมพูดจริงว่าน่าใช้มากเลยนะเพราะว่ามันมันไม่ต้องทำอะไรนะอันนี้คือท็อปสุดของเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย จี นะเพื่อนๆมาพามาดูตัวนี้เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบครับสวยๆเลยนะฮะแล้วก็ที่นั่งหลังนะคือข้อดีของอันติสเนี่ยที่นั่งมันจะใหญ่มันจะอ้วนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่นั่งเนี่ยอย่างเช่นนั่งเนี่ยบอยเข้าไปนั่งในอันติสเนี่ยนั่งสบายมากเพราะมันมันมันใหญ่มันอ้วนนะครับมันไม่เป็นหลุมลุกง่ายออกง่ายเรามาดูส่วนของตัวนี้ครับข้างหลังเนี่ยมีเซ็นเซอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้เป็นโลโก้นะฮะ Corolla Altis ผมขออนุญาตพามาดูในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระข้างหลังห้องเก็บสัมภาระของอันติสเนี่ยมันใหญ่ประมาณนี้พี่คือถ้าเกิดว่าบอยใส่เขาเรียกว่ากระเป๋าเดินทางนะต้องมี สามถึงสี่ ใบผมว่าน่าจะได้นะครับแล้วก็นี่พี่รถฝาท้ายไม่มีขยับซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้ตัวรถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะรถคันนี้บอยรับประกันเลขไมล์ให้ถ้าเกิดว่าพี่สนใจก็ไปศูนย์บริการเช็คเลขไมล์กับบอยได้เลยรถคันนี้รับประกันฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้ไม่มีน้ำท่วมถ้าพบเจอบอยรับซื้อคืนทุกกรณีและเดี๋ยวแถมเงินให้แสนหนึ่งบอยมีรับประกันหลังการขายให้สองปี สองหมื่น โล สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการที่ศูนย์บริการที่บ้านท่านเพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องกลัวครับและไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาท สนใจทักมาครับบอยออโต้กรุ๊ปมีนบุรีบ๊ายบาย
บอยออโต้กรุ๊ป